ตรวจการบ้าน สิบหก เมษายน สองห้าหกหก เต็มคาราเบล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  สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่กับผมหมอแมนพลังเลขนะครับ <laughs> เอาละครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ไทยย้อนหลังอันจริงๆก็ไม่เชิงย้อนหลังหรอกก็เพิ่งวันที่ สิบหก เองนะครับ ก็ถือว่าสุขสันต์วันสงกรานต์นะฮะทุกๆท่านด้วยนะฮะสำหรับใครที่มีโชคฉลองสงกรานต์ฉลองปีใหม่ไทยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ใครพลาดหวังไปไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เราก็มาลุ้นกันทุกงวดอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการตรวจการบ้านนะฮะว่าเราเนี่ยที่ให้การบ้านกันไปนะฮะในการคำนวณ <laughs> ตัวเลขนะครับคณิตศาสตร์นะครับหรือว่า เอ่อโชคโชคโชคลาภศาสตร์ <laughs> นะครับ อ่าตัวเลขที่หมอแมนได้ให้เพื่อนๆไปนะครับหลายๆสูตรหลายๆศาสตร์เลขราศีเลขวันเกิดเลขดาวเด่นเลขยามนำโชคนะครับเลขหลายๆเลขเลยนะครับนะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะหลังจากสลากออกทุกงวดนะครับเราก็มาคุยกันมาตรวจการบ้านกันนะครับสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้นะครับ วันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกหก นะครับรางวัลที่หนึ่งออกได้แก่ เก้าแปดสี่เก้าศูนย์หก นะครับ เก้าแปดสี่เก้าศูนย์หก เลขหน้าสามตัว หกเจ็ดศูนย์ แล้วก็ หกเจ็ดแปด <laughs> มันมาแบบ มาแบบคล้ายกันมาก <laughs> นะครับเลขหน้าสามตัวนะ หกเจ็ดศูนย์ กับ หกเจ็ดแปด เลขท้ายสามตัวครับ เจ็ดเก้าเจ็ด แล้วก็ ห้าห้าหนึ่ง นะครับมาแบบเบิ้ลมาแบบหามนะครับตรงนี้มีคนเจ็บใจแล้วหนึ่ง <laughs> คนเกิดวันอะไรฮะ เจ้าตัวรู้ดีนะครับคนเกิดวันอะไรครับ คนเกิดรู้สึกว่าจะเป็นผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับเพราะว่าเลขนำโชคของคนวันจันทร์หมอแมนให้ไปหนึ่งหนึ่งห้าครับให้ไปหนึ่งหนึ่งห้าครับปรากฏว่า เลขท้ายสามตัวนะครับครั้งที่สองมาห้าห้าหนึ่งครับ จริงๆนะมันคือเหมือนกับตัวเลขเนี่ยเราเก็งมาแบบมันเข้าเขาแล้วแต่มันสลับตัวกันนิดนึงนะแทนที่จะไปเบิ้ลหนึ่งมันดันเบิ้ลห้าเออนะครับแม่แล้วก็เลขท้ายสองตัวนะครับเจ็ดหนึ่งนั่นเองนะครับ นะครับสำหรับเลขที่หมอแมนชอบที่สุดในงวดนี้ก็เลือกเลขห้าไปปรากฏว่า <laughs> ไม่มาให้เห็นในตำแหน่งสำคัญเลยนะครับมาแค่เลขท้ายสามตัวก็คือห้าห้าหนึ่งนั่นเองนะครับแม่นะครับก็รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ตามนี้นะครับส่วนนะครับตัวเลขที่เข้านะครับ เลขวันเกิดเนี่ยนะที่พูดเมื่อกี้นะว่าเฉียดไปคนวันอังอังคารเนี่ยนะวันจันทร์วันจันทร์นะเฉียดไปนะครับก็วันอื่นก็ไม่เข้านะครับแต่ในส่วนของเลขราศีนะครับต้องบอกกันว่าเต็มคาราเบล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  นะครับเออนะเออก็สนุกสนานนะคลายเครียดกันหน่อย ราศีนะครับที่เข้านะครับที่เลขมานะครับราศีแรกราศีพฤษภครับหมอแมนให้ไปก็คือศูนย์หกห้านะครับตัดเล่นก็จะมาตรงกับนะสองตัวอัพนะครับก็คือศูนย์หกนั่นเองนะครับ ราศีกรกฎครับ มากันแบบไม่ต้องกลับไม่ต้องพลิกไม่ต้องแพลงนะครับตรงกับสามตัวอัพครับเก้าศูนย์หกนะครับตรงตรงเป๊ะๆนะครับไม่ขยับไม่กระดิกนะฮะโอ้โหนะครับ ต้องบอกว่า ทั้ง เอฟ ซี ในกลุ่มนะครับ เอฟ ซี ในเพจนะครับนะรวมไปถึง เอฟ ซี หลายๆท่านที่อยู่ในช่อง YouTube เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าสุขสมหวังนะครับ ราศีที่สามครับราศีพิจิกครับหมอแมนให้ไปศูนย์หกเก้านะครับทำการกลับให้ได้ครบหกกลับก็จะมีหนึ่งชุดที่จะเป็นเลขเก้าศูนย์หกนะครับไปตรงกับสามตัวอัพนะครับ <laughs> นะครับอันนี้สามตัวแตกสองราศีนะ แล้วก็ราศีกุมครับไปเข้ารางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลเจ็ดหนึ่งครับเพราะว่าให้ไปสองหนึ่งเจ็ดอย่างที่แจ้งไว้ว่าต้องตัดเล่นด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับตัดเล่นแล้วก็กลับเล่นด้วยนะครับแล้วก็ราศีสุดท้ายราศีมีนครับราศีมีนหมอแมนให้ไปศูนย์หกห้านะครับตัดเล่นจะได้ตรงกับศูนย์หกเป็นสองตัวอัพนั่นเองนะครับเออนะโอ้โหนะ ห้าราศีด้วยกันนะครับที่เข้าไปนะครับโอ้โหต้องบอกว่า มาฉลองปีใหม่ไทยนะครับเบิกฤกษ์กันแบบสวยงาม นะครับ ในส่วนของตารางอีกตารางนึงคือตารางดาวเด่นครับดาวดาวเด่นที่บอกต้องบอกว่า โอ้โหมันมาแบบ ใช้คำว่าเต็มคาราเบลเหมือนกันพอสมควรนะครับนะครับ เอาเป็นว่าช่วงกลางวันก่อนดอกแรกช่วงกลางวันนะครับก็จะมีผลสลากออมสินปรากฏว่ามา สามตัวตรงนะครับนะหมอแม่นให้ไปก็คือ แปดหนึ่งห้าอ่าแปดหนึ่งห้านะครับ คือกลับไปกลับมานะครับแต่จริงๆแล้วเข้าเนี่ยตรงๆเลยแปดหนึ่งห้านะครับสามตัวอัพนะครับอันนี้อันนี้ออมสินแล้วก็สองตัวนะครับของออมสินก็มาหกแปดนะครับก็ตรงกับเลขดาวเด่นนะครับอันนี้สำหรับใครที่ไม่ได้ลุ้นก็ข้ามไปนะครับแล้วก็ พอมาถึงสลากไทยตอนเย็นปรากฏว่าดาวเด่นยังเด่นสมชื่อครับนะมาสามตัวอัพนะครับก็คือเก้าศูนย์หกนะครับเก้าศูนย์หกนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อาจจะเน้น ลุ้นแต่สองตัวนะครับก็ตามตำแหน่งที่หมอแมนวางไว้เห็นไหมอ่าวางตำแหน่งไว้ว่าเลขศูนย์เลขหกเนี่ยมันเด่นที่ด้านบนนะครับเห็นไหมครับตามตารางนะครับก็ปรากฏว่ามาตรงๆเลยนะครับนะศูนย์หกเลยนะครับอ่าสองตัวอัพนะถ้าตีเป็นศูนย์หกนะเออแต่ถ้าเข้ารวมๆก็คือเก้าศูนย์หกเลยนะครับโอ้โหนะเขาเรียกว่า มาแบบเต็มคาราเบลนะครับ แล้วก็อีกกระดานหนึ่งครับก็คือเลขสูตรนำโชคนะครับเลขสูตรเนี่ยหมอแมนจะให้เฉพาะ อย่างแรกก็คือใน เอฟ ซี ในกลุ่ม ไลน์ นะครับ เอฟ ซี ในกลุ่ม ไลน์ ที่เป็นกลุ่มสมาชิกนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้รับสมาชิกเพิ่มนะสำหรับในกลุ่ม ไลน์ นะอ่าเดี๋ยวเปิดรับสมาชิกเพิ่มเมื่อไหร่จะรีบมาแจ้งนะครับในกลุ่ม ไลน์ ก็จะมีเลขปิงปองให้มีเลขสูตรนำโชคให้และมีเลขเด่นประจำวันทุกวันเลยนะครับแล้วเลขสูตรนำโชคอีกช่องทางหนึ่งก็จะให้สำหรับสมาชิกรายเดือน YouTube เดือนละหนึ่งร้อยท่านสามารถสมัครกับทาง YouTube ได้เลยนะครับตรงข้างล่างจะมีคำว่าสมัครอยู่นะกดคลิกสมัครเข้าไปก็จะมีการตัดบัตรนะครับเดือนละหนึ่งร้อยบาทหมอแมนก็จะมี น้ำใจเล็กๆน้อยๆเป็นตัวเลขนะครับเลขสูตรกับเลขปิงปองเนี่ยมอบให้นะครับ แล้วก็จะมีสรุปตัวเลขเลขราศีเลขอะไรที่ทำลงในในคลิปในวิดีโอเนี่ยสรุปให้เป็นแผ่นอ่าเป็นแบบภาพกราฟิกแบบดูง่ายๆ <laughs> ในวันก่อนสลากออกนะครับก็ถือว่าเป็น service ที่หมอแมนมอบให้ เอฟ ซี ที่ร่วมกันสนับสนุนรายการก็แล้วกันนะครับจากทาง YouTube เนี่ยเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับไม่ขึ้นราคาราคาเดิมยาวๆนะครับในส่วนนี้เนี่ยไปเข้าเนี่ยเลขสูตรนำโชคหมอแมนจะให้เนี่ยเป็นแนวทางของสลากไทยแล้วก็ออมสินธกสนะครับปรากฏว่าไปเข้าสามตัวในส่วนของออมสินนะหมอแมนให้ไปหนึ่งห้าแปดเนาะปรากฏว่าไปเข้าออมสินออมสินเนี่ยเข้ามาแปดหนึ่งห้า นะครับเออแต่ว่าไทยเนี่ยไม่เข้านะไอ้กระดานนี้นะเออไปเข้าออมสินนะครับเออก็ประมาณนี้นะครับสรุปเบ็ดเสร็จนะครับโอ้โห คือมีเลขที่หลุดไปนะครับ แต่ก็มีเลขที่เข้า นะครับแล้วก็หมอแมนดีใจนะที่เลขที่เข้าเนี่ยมันเป็นเลขราศีอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเป็นการกระจายโชคลาภอะนึกออกไหมเออเหมือนกระจายโชคกระจายดวงกันไปอะครับคือไม่ได้ไม่ได้เป็นการเอ่อโกงดวงอ่ะอ่า <laughs> บางทีเนี่ยอ่าบางทีมีเป็นการโกงดวงนี่มีนะอ่าสมมติว่าถ้าถ้าเลขสมมติว่าเลขยามนำโชคเนี่ยถ้ามันเข้าเนี่ยอ่าบางที คือคนอาจจะ พูดง่ายๆว่าใครก็ซื้อได้ใช่ไหมแต่ถ้าเลขราศีเนี่ยส่วนใหญ่เราจะซื้อเลขราศีตัวเองใช่ไหมหมอแมนก็จะแนะนำให้ซื้อเลขราศีตัวเองใช่ป่ะเออแล้วนั้นเนี่ย คนที่ถูกราศีตัวเองก็เหมือนกับแบบว่ามันเป็นเลขเฉพาะคุณอ่ะมันเป็นดวงโชคลาภเฉพาะคุณอ่ะเออนึกออกไหมเออเพราะฉะนั้นหมอแมนค่อนข้าง happy กับการที่ไม่ว่าจะเป็นเลขวันเกิดหรือเลขราศีเข้านะครับแต่ในงวดนี้เนี่ยเลขวันเกิดเขาหลุดไปนะครับก็มาเข้าเลขราศีนะครับแล้วก็เลขดาวเด่นนะครับที่เข้าเด่นๆเนาะเออเข้าไปเนี่ยราศีที่เข้าทั้งหมดห้าราศีนะโอ้โหนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วย นะครับเออนะครับ สำหรับแนวทางเรื่องการเปิดกลุ่มมีหลายคนที่เรียกร้องมาว่าอยากจะให้เอ่อเปิดกลุ่มไม่เป็นรูปแบบเดิมหรือเป็นรูปแบบใหม่อะไรเงี้ยถ้าเป็นคือรูปแบบเดิมเนี่ยเข้าไปคือเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่รูปแบบใหม่ถ้าเป็นกลุ่มแบบตลอดชีพเนี่ยนะมันจะมีค่าใช้จ่ายนะครับตอนนี้กำลังคุยกับทีมงานอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้เปิดเข้านะอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดรับเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบมาแจ้งเลยนะครับนะก็อันนั้นเป็นเรื่องกลุ่มคือหลายคนถามมาเยอะไงหมอแมนก็จะบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับสมาชิกนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะครับ แล้วก็นะครับฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ อยากจะสนับสนุนนะอันนี้ก็มีถามมาเยอะเหมือนกันนะครับมีส่วนตัวมานะครับหลายๆท่านอยากจะสนับสนุนการผลิตรายการแต่ว่าสมัครกับทาง YouTube ไม่เป็นโอนกับทาง YouTube ไม่เป็นนะครับ คือมีหลายท่านอันนี้หมอแมนเข้าใจนะครับบางทีพี่ๆน้องๆหรือพี่ป้านะอานะครับที่แบบคือไม่ได้ไม่ได้เก่งแบบเทคโนโลยีอะไรขนาดนั้นนะเออนะครับแต่ว่ามีน้ำใจอ่ะอยากจะสนับสนุนอะไรเงี้ยนะครับหมอแมนก็เลยอ่ะเอาถ้าอย่างนั้นก็เอาเป็นว่า หมอแมนเปิดโอกาสให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเขาเรียกว่าเลี้ยงกาแฟแล้วกัน <laughs> สนับสนุนนะท่านสามารถสนับสนุนค่ากาแฟนะครับค่ากาแฟหรือใครจะบอกว่าเป็นค่าครูก็ตามเลยแต่หมอแมนไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับเป็นค่ากาแฟค่าน้ำร้อนน้ำชา นะครับท่านสามารถสนับสนุนได้นะครับโดยที่ไม่ได้กำหนดราคานะครับว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะตาม คิว อาร์ Code ตามนี้เลยนะครับก็คือเป็นเลขที่บัญชีเนี่ยนะที่ ของหมอแมนเองนะครับก็จะเปิดให้ท่านสนับสนุนกันเนี่ยเดือนละสองครั้งเท่านั้นนะครับก็คือเฉพาะเลือกเอาวันที่สลากออกนะครับละวันที่สลากออกคือบางทีใครอาจจะมีโชคจากเลขของหมอแมนอะไรแบบนี้ครับเออแล้วอยากจะตอบแทนอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับท่านก็เอาวิธีง่ายๆนี้แล้วกันก็คือสามารถโอนผ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้นะครับเป็นบัญชีไทยพาณิชย์นะครับเออนะครับก็ชื่อนายเอกพลคนน่ารัก <laughs> นะครับเอกพลมูลเสนะตามชื่อนี้นะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนอ่าอันนี้เป็นช่องทางส่วนตัวเลยนะครับสนับสนุนกันได้นะครับก็บอกว่าคือไม่ต้องมากต้องมายนะครับเอาแค่ว่าเหมือนกับแบบเป็นการ ตอบแทนซึ่งกันและกันอ่าบางท่านอาจจะเลี้ยงอยากอยากเลี้ยงกาแฟหมอแมนใช่ไหมครับแต่ไม่มีช่องทางนะครับเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่ต้องมากไม่ต้องหมายนะครับเอาแค่ขำๆอ่ะเออนะครับ แล้วก็เปิดแค่สองวันต่อเดือนนะครับก็คือหนึ่งกับสิบหกนะเออเปิดแค่หนึ่งกับสิบหกนะก็คือเป็นค่ากาแฟตรงนี้เท่านั้นพอนะครับไม่ได้ไม่ไม่บ่อยๆ <laughs> นะครับเออประมาณนี้นะถ้าก็สามารถสนับสนุนกันมาได้เออนะครับเออเอาประมาณนี้ดีกว่านะครับก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยกันแล้วกันนะครับ เอฟ ซี น่ารักจริงๆนะเอาแบบคือจากใจเลยนะครับ เอฟ ซี หมอแมนน่ารักทุกคนจริงๆนะครับใครที่มีโชคมีเขาเรียกว่ามีถือว่ามีวาสนาร่วมกันแล้วนะครับ ก็ค่อยว่ากันใครไม่มีโชคใครแบบลุ้นติดตามมานานยังไม่ได้โชคตรงไม่ต้องซีเรียสนะครับเออไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหแม่ต้องมาเรียกร้องนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ตรงค่าสนับสนุนตรงนี้โอนเข้ามาก็ไม่มีอะไรให้นะ <laughs> บอกก่อนนะครับเออเหมือนแบบทิปนักร้องอ่ะ <laughs> เออค่าน้ำร้อนน้ำชากาแฟนะครับขำๆกันไปนะครับส่วนใคร ที่บอกว่าเอ้ย อยากสมัครสมาชิก YouTube เออจะได้มี เห็นดูเลขดูอะไรด้วยอะไรก็สมัครกับทาง YouTube ได้เลยนะครับเนาะอ่ะก็นี่คือช่องทางนะครับสำหรับการที่เขาเรียกว่าแบ่งปันแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์เยอะๆนะครับเพื่อจะดันคลิปตรงนี้ให้โดดเด่นขึ้นมาบนหน้าฟีดของ YouTube ด้วยนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็เลขต่อไปนะครับนะเลขยามนำโชคนะเลขราศีเลขวันเกิดจะมีเลขอะไรบ้างอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในวันปีใหม่ไทยในวันสงกรานต์นี้ก็ขอให้มีแต่โชคลาภมีความบริบูรณ์ทั้งกายทั้งใจนะครับทั้งทรัพย์สมบัตินะครับทั้งเรื่องของญาติพี่น้องบริวารนะครับขอให้เพียบพร้อมแล้วกันนะครับพบใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ